สวัสดีครับ พบกับช่องพังน้องมีนะครับ วันนี้ก็ได้นำผลไม้ มาแบ่งให้น้องโพธิ์ทองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำผลไม้ที่ แบ่งมาให้น้องนะครับเอาน้องโพธิ์ทอง ขอบคุณก่อนเร็ว สวยๆหน่อย ขอบคุณหน่อย ดังๆดังๆนะครับ นี่ให้ออเดิร์ฟก่อนครับ ขอบพระคุณ ทุกๆทท่านนะครับ เดี๋ยวก็จะนำผลไม้มาให้น้องโพธิ์ทองนะครับ นี่นะครับก็ เทใส่กะละมังให้น้องนะครับนี่เต็มกะละมังเลยนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณ คุณพี่เบนนะครับ ขอบพระคุณคุณ พี่เกตนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณ ทุกๆทท่านนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณ น้องวิลเลียมนะครับ แล้วก็คุณแม่นะครับ ที่ เมตตานะครับ ครอบครัวพังน้องเมย์นะครับ นี่ก็ได้นำผลไม้มาให้น้องโพธิ์ทองแล้วนะครับ <laughs> น้องก็กำลังทานเลยครับ ผลไม้เต็มกะละมังเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งไหนก็ขอให้ท่านสมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ ขอให้กิจการการงานเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับ ผลไม้ก็ได้นำ มาให้น้องโพธิ์ทองแล้วนะครับ นี่ได้แบ่งไม้น้องโพธิ์ทองแล้วนะครับ วันนี้ เต็มกะละมังเลยครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องเมย์ด้วยนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดี น้องช้างของเราก็ได้ทานแล้วนะครับวันนี้ครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ